นี่พ่อได้ฟังผมปะ ได้ฟังผมพูดปะ ผมไปช่วยคนมานะเว้ย
หน้าแกไปโดนอะไรมา
ล้มมาครับ
แกคิดว่าฉันโง่เหรอ ไปต่อยกับใครมา
ผมไปช่วยผู้หญิงจากโจรเรียกค่าไถ่มาครับ
นี่แกจะบ้า แกไม่มีสติเหรอ อยากเป็นฮีโร่ เอาชีวิตไปเสี่ยงข้างถนนเนี่ยนะ ที่แกไปกินเหล้ามาใช่ไหม สรุป มีเรื่องที่ร้านเหล้า แล้วมาแต่งเรื่องโกหกฉัน ไอ้นิสัยโจร ที่ชอบขโมยชอบโกหกของแกตั้งแต่เด็กๆมันเลิกไม่ได้ใช่ไหม
นี่พ่อได้ฟังผมปะ ได้ฟังผมพูดปะ ผมไปช่วยคนมานะเว้ย แล้วถ้าจะพูดถึงเรื่องเก่าๆอ่ะ ไอ้ที่ผมไปขโมยไปทำเรื่องไม่ดีใส่เขาอ่ะ คนพวกนั้นแม่งก็เป็นคนไม่ดีบอกวะ พ่อมีปัญหาอะไรอ่ะ
อ๋อ ที่แกคิดว่าแกเป็นฮีโร่เหรอ
ใช่ครับ
ไอ้โจรกระจอกอย่างแก มันก็ได้ทำเรื่องไปวันวันหนึ่ง สายหัวขึ้นมาให้น้องทำแผลให้ แล้วห้ามออกจากบ้าน มะรืนนี้แกมีสัมภาษณ์ ขอสักครั้งได้ไหมวะ ที่ทำให้ฉันภูมิใจอ่ะ
การช่วยผู้หญิงจากโจรเรียกค่าไถ่ มันยังกระจอกไปใช่ไหมครับ โอเคครับ